วันนี้นะครับ Sararif ได้มีโอกาสได้ฟังคนที่แบบทำธุรกิจหลักร้อยล้านอ่ะเขาได้มาเล่าว่าเขาทำธุรกิจยังไงทำไมถึงได้ถึง100 ล้าน ซึ่งคนที่มาให้นะครับก็จะเป็นคุณออยนะครับคุณสาวิตรีธุรกิจที่เขาทำอยู่นะครับก็จะเป็นธุรกิจขายเสื้อผ้านะครับส่งออกไปหลายประเทศอ่ะเท่าที่ดูก็แบบมีศรีลังกา มีแบบโหเยอะมากเลยประมาณ 4-5 ประเทศได้ก็สิ่งที่ได้บอกเลยก็คือคุณสาวิตรีอ่ะเขาเรียนจบด้านคอมไซนะครับที่พระจอมเกล้าลาดกระบังแต่พอเรียนจบเสร็จปุ๊บเขาเองก็ทำงานประจำพอทำงานประจำเขาก็รู้สึกว่าทำไมเขาถึงแบบเป็น junior ทำ2 ปี 3 ปีก็แบบยังไม่ได้ up ตำแหน่งเลยรู้สึกว่าทำไมแบบ การงานเขาก็พยายามแล้วนะแต่ทำไมการงานเขาไม่ขยับเขยื้อนเลยเขาก็เลย ตัดสินใจหาโอกาสใหม่ๆแล้วก็เจอโอกาสใหม่ๆเยอะแยะไปหมดเลยจนเขาเจอธุรกิจที่เขาอะได้มีโอกาสในการไปเรียน take course อะไรเพิ่มนะครับแล้วเขาเองก็ได้มีโอกาสที่อยากจะไปนำเสนอตัวสินค้าให้ลูกค้าเขาคนหนึ่งที่เป็นร้านที่เปิดที่ประตูน้ำแล้วก็พอเขาอะไปหาเจ้าของนะครับเขาเองก็นำเสนอสินค้าเลยเสร็จแล้วก็ถามว่าเป็นไงบ้างพี่ธุรกิจแบบขายเสื้ออะไรเขาก็แบบพอฟังปุ๊บโอ้โหแบบหูลุกผ่าวเลยเนาะก็คือ เขาอะได้เห็นว่าโอ้โหขายแบบกำไรวันหนึ่งอะ180,000จนเขารู้สึกว่าเฮ้ย ที่เขาทำงานอยู่ทุกวันนี้เนี่ยทำไมรู้สึกเหมือนชีวิตมันไม่ก้าวหน้าเลยแต่ว่างานที่เขาไปคุยกับลูกค้าเขาอะมันรู้สึกว่า มันมีโอกาสความก้าวหน้าเยอะเขาเลยตัดสินใจครับกู้เงินครับก็เอาเงินเก็บของเขายืมเงินแม่แล้วก็เอาเงินจากบัตรเครดิตอะมารวมกันได้ประมาณ2 ล้านแล้วก็จ่ายค่าที่ที่ประตูน้ำอ่ะ170,000บวกกับค่าต่างๆ2 ล้านที่กู้มายังไม่แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับใช้ในการเปิดร้านแล้วก็ซื้อของมาสต็อก แต่รู้หรือเปล่าครับจากหนี้2 ล้านในเดือนแรกผ่านมา10 เดือนอ่ะ เป็นหนี้10 ล้าน จนคุณออยอ่ะโอ้โหแบบต้องร้องไห้ครับร้องไห้แบบที่ร้านว่าเขาเกิดอะไรขึ้นก็สิ่งที่เขาเจอนะครับก็คือพนักงานเขาอ่ะ โอ้โหบอกเลยครับว่า ผู้ประกอบการอ่ะอาจจะได้เจอแบบนี้คือ พนักงานอ่ะ แอบเอาลูกค้ามารับออเดอร์เองครับ นี่คือจุดที่คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะ ควบคุมยากมากคุณออยเขาก็เลยตัดสินใจที่จะต้องเลือกว่าจะเลิกหรือจะทำต่อครับแต่คุณออยให้ mindset ที่ดีมากตรงที่ว่าถ้าเกิดเลิก มีแค่คำตอบเดียวเลยคือไปทำงานประจำแล้วก็ใช้หนี้5 ล้านให้หมด แต่ถ้าเกิดทำต่อ มี2ทางเลือกครับ2ทางเลือกที่ว่านั้นก็คือรุ่งกับร่วง แปลว่าทางเลือก2ทางคุณออยเลยตัดสินใจว่างั้นทำต่อดีกว่าเพราะว่าโอกาสที่จะรุ่งมันยังพอมีอยู่แต่ว่าถ้าเกิดตัดสินใจเลิกโอกาสไม่มีเลยคุณออยก็เลยตัดสินใจทำต่อครับแต่สิ่งที่คุณออยทำรู้ไหมทำยังไงคือคุณออยเขาอะได้ดูว่าร้านข้างๆทำยังไงซึ่งเขาเป็นคนขายของไม่เป็นเลยนะเขาไม่ค่อยชอบขายของเขาเห็นร้านข้างๆอะเรียกลูกค้าแบบ Hello excuse me come on welcome อะไรแบบเรียกลูกค้าเข้ามาในร้านคุณออยเขาก็เลยตัดสินใจทำบ้างครับซึ่งฝืนใจตัวเองมากคุณออยทำแบบนั้นครับเดือนแรกก็สามารถพลิกยอดขายได้มีลูกค้าอะไรต่างๆ จนทำมาครับโอ้โหบอกเลยครับว่าณวันนี้ส่งออกไป5ประเทศ ยอดขายหลักร้อยล้านนะครับนี่คือจุดที่ Sararif กำลังจะมาให้ทุกคนได้เห็นว่าคนที่เป็นหนี้5ล้านแล้วยังมีใจที่แบบอยากจะจ่ายหนี้และเขาเองก็พยายามหาลู่ทางในการชำระหนี้สุดท้ายแล้วเขาก็ยังได้ผลตอบแทนในการชำระหนี้และก็เปลี่ยนชีวิตนะครับนี่คือตัวอย่างที่ Sararif ฟังวันนี้และชอบมากก็เลยเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับใครที่แบบชอบเนื้อหาแนวนี้ก็ฝากแชร์ฝาก กดไลค์ให้ Sararif ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมีเรื่องไหนมาเล่าเดี๋ยวจะมาเล่าต่อนะครับ